สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง ไก่ก้อยหักนะครับ เราจะพูดถึงสาเหตุก่อนนะครับว่าเกิดจากอะไร อันนี้ก็มีหลายกรณีนะครับ ไม่ว่าจะกรณีที่เราเอาไปซ้อมตอนเขาบินแล้วตอนเขาลงครับ เขาลงผิดท่า ก็เกี่ยวนะครับ บางทีเราไม่ได้พันแบบเนี้ย ลืมพันก้อยครับ แต่บางทีพันก้อยบางทีก็ยังมีหักเลยนะครับ ที่พันแล้วหักนะครับ คือว่าเราพัน ตรงข้อมันยังไม่หนาครับ เราต้องพัน ให้หนาหนาหน่อยครับ ไอ้ตรงปลายๆนะครับ เราไม่จำเป็นต้องพันทางนิ้วนะครับ นิ้วก้อยครับ เราพันแค่ เลยตรงข้อนิ้วมาแค่ สองข้อพอครับ เราพันแค่ประมาณนั้นพอครับ แล้วก็พันไปยันเล็บ เราพันไม่ใช่ว่า เรากันเล็บก้อยหักนะครับ ไม่ใช่ว่านิ้วก้อยทั้งนิ้วหักนะครับ ที่เขาว่าก้อยหักนี่คือเล็บมันนะครับ แล้วถ้าถามว่าถ้าไม่มีแล้ว มันใช้งานได้ไหม อันนี้คือใช้งานได้นะครับ แทบไม่มีผลอะไรต่อไก่เลยนะครับ แต่ว่ามันมีมันก็ย่อมดีกว่า ไม่มีอยู่แล้วครับ เราควร พัน ทุกรอบนะครับ เวลาออกไปซ้อมครับ ก้อยครับ ถ้าว่าส่วนมากโดยที่หักนะครับ ส่วนมากก็จะหักตรงโคนเลยครับ ถ้าหักตรงโคนเราก็ต้องขุดอย่างเดียวนะครับ ถ้าหักปลายก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ พอเราขุดหายแล้วอะไรรักษาหายแล้วก็เอากลับมาเลี้ยงได้ต่อครับ มันก็แทบไม่มีผลอะไรต่อไก่อยู่แล้วครับ ก้อยแค่ว่า มันเป็นเกี่ยวกับการช่วยทรงตัวครับ ทรงตัว วันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้แหละครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามนะครับ เพื่อนๆ หรือ ผมก็จะมี คลิปลงให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันทุกวันนะครับ เพื่อนๆ วันนี้ก็ สวัสดีครับ